สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับในช่วงของ Blues Today ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยก่อนที่จะติดตามเรื่องราวข่าวของเทรโวชาโลบาแล้วก็ข่าวอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็ไปที่เรื่องราวของเทรโวชาโลบากันก่อนนะครับผมไล่ไทม์ไลน์ก่อนที่จะเป็น Official เนี่ยมีรายงานใน ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้จากเดวิดออนสตีนก่อนนะครับซึ่งเป็นสื่อชื่อดังเนี่ยก็บอกว่าเชลซีเนี่ยได้ใช้ออปชันในการเรียกตัวเทรโวชาโลบากลับมาจากการยืมตัวกับทีมคริสตัลพาเลสนะครับ โดยที่ออนสตีนก็บอกว่ามีการคาดการณ์ว่าชาโลบาเนี่ยจะมีบทบาทที่สำคัญภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาในช่วงหลังของฤดูกาล ซึ่งนะทางอเล็กซ์ครูครับก็รายงานบอกว่าเข้าใจกันว่าเบดัดเอ็กบาลีเนี่ยได้มีส่วนในการโทรไปหาเทรโวชาโลบาเพื่อบอกว่าเขาต้องการชาโลบากลับมาและจะได้รับโอกาสในการลงเล่น แต่หลังจากนั้นเนี่ยนิซ่าคิเซล่าก็บอกว่าเป็นพอลวินสแตนลีย์นะครับที่ได้โทรหาชาโลบาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการกลับมานะครับไม่ใช่เบดัดเอ็กบาลีนะครับ ส่วน BBC เนี่ยเขาก็รายงานบอกว่าเชลซีเชื่อว่าชาโลบาเนี่ยจะปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วกว่านักเตะใหม่ทุกๆคนโดยเขาจะอยู่ในห้องแต่งตัวของเชลซีนะฮะ แล้วก็ ส่วนจอชอาชิมปงเนี่ยดาวรุ่งวัย 18 ปียังคงได้รับการประเมินไว้สูงจากสโมสรและจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง โดยที่เบนจาคอบรายงานบอกว่าการกลับมาของเทรเวอร์ชโลบาเนี่ยนั่นหมายความว่าอักเซลดิซาซี่จะสามารถย้ายออกจากทางเชลซีได้ ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการค่าตัวของชาโลบาเนี่ยที่ 25 ล้านปอนด์นะครับในการขายขาดในช่วงตลาดนักเตะ 3 รอบที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ขณะเดียวกันนะครับก็ช่วงเวลาประมาณตี 3บ้านเราครับอันนี้เป็นทางการเลย Official นะฮะยืนยันเลยฮะว่าเชลซีเนี่ยได้ใช้ออปชั่นครับในการดึงตัวเทโวชาโลบากลับมาอยู่กับ เชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาโลบาจะกลับมาอยู่กับเชลซีโดยที่จะสวมเสื้อหมายเลข 23 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นการยืนยันนะฮะ ว่ามีการเรียกตัวชาโลบากลับมาซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน่เขาก็รายงานนะครับ บอกว่าถึงแม้ว่าเชลซีจะนำชาโลบากลับมาแต่ตัวเขาเองเนี่ยได้ยินมาว่าเชลซีเนี่ยก็ยังคงมองหาการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็ถึงแม้ว่าจะกลับเนี่ยแต่ก็ยังเล็งที่จะเซ็นในเดือนมกราคมนะครับเพราะว่าแมตต์ลอก็รายงานเหมือนกันว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองหากองหลังดาวรุ่งที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็ย้ายกลับมาอย่างเป็นทางการนะสำหรับเทรโวชาโลบานะครับขณะที่ข่าวอื่นๆเนี่ยก็มีรายงานว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอให้กับเดปอร์ติโวลาคอรุญญาครับเพื่อคว้าตัวเยเรมายเอนันเดสซึ่งข้อเสนอนี้ประกอบไปด้วยค่าตัวเบื้องต้น10ล้านยูโรบวก add-on ครับซึ่งขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะชาวสเปนและเป้าหมายของเชลซีนะครับ ที่เหลือก็มีรายงานบอกว่าเป็น Official นะครับว่ารีซ เจมส์เนี่ยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของแอสคอตจากเกมที่พบกับบอร์นมัธเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นอกจากนี้ครับก็มีรายงานว่าโทซินอาราบิโอโยเนี่ยได้ติดทีมยอดเยี่ยม FA คัพในรอบที่ 3 ที่จัดโดย Who Score ซึ่งข่าวของโทซินเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับตอนประมาณสัก ตี 4บ้านเราเนี่ยแหละมีรายงานจาก Daily Mail บอกว่าไบรตันเนี่ยได้พยายามที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวโทซินอาดาราบิโอโยมาร่วมทีมแบบถาวรนะครับก็ Daily Mail รายงานนะว่าไบรตันสนใจนะครับ ขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของเจสันคันดี้ครับบอกว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยอาจกลายเป็นกองหน้าที่เก่งมากๆในอนาคตและมีหลายสิ่งที่น่าชื่นชมในตัวเขาเขาดีกว่าดาร์วินนูนเยสแน่นอนครับเมื่อคุณวัดจากตัวเลขของสถิติมันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ต้องมาถกเถียงกันนะครับ ขณะเดียวกัน Sky Sport ครับก็รายงานบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยให้ความสนใจคีแนนดูสบรีฮอลครับตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงใน Premier League ในฤดูกาลนี้เลยแม้แต่เกมเดียวและลงเล่นในลีกไปราวๆ1ชั่วโมงเท่านั้นถึงแม้จะได้ลงเล่นแค่8นัดใน Premier League ก็ตาม ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงานบอกว่า จากฟาบิสฮอว์กินครับจาก ESPN บอกว่าอาร์เซนอลและสเปอร์เนี่ยรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างให้ความสนใจในตัวของแบรนด์เอมบิโมครับกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดโดยคาดว่าเบรนท์ฟอร์ดจะเรียกค่าตัวมากกว่า50ล้านยูโร ที่เหลือ Sky Sport ก็รายงานบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังเร่งที่จะปิดดีลโอมามามุชให้ได้ครับภายใน48ชั่วโมงข้างหน้านี้ ส่วนข่าวเชลซีเพิ่มเติมนะครับในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเอ็นคุนคูบาเยิร์นและก็มาติสเตลมีรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการค่าตัวประมาณ70ล้านยูโรครับก็ตีไว้ประมาณ 58-60 ล้านปอนด์ในการขายคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู โดยที่เอ็นคุนคูกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังรอเชลซีครับขณะที่ในเคสของมาติสเตลก็กำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งโรมาโน่เขาก็รายงานครับบอกว่ามาติสเตลเนี่ย ไม่ได้ปฏิเสธเชลซีนะฮะความฝันของเขาคือการได้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแต่มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างนี้จนถึงตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงคือมาติสเตลก็ไม่ได้ปฏิเสธเชลซีแต่ความฝันน่ะเขาคือการอยู่กับบาเยิร์นนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีโรมาโน่ก็รายงานครับบอกว่าเชลซีเนี่ย ยังคงติดต่อหรือว่าเจรจากับมาติสเตลอยู่แต่ยังไม่มีไฟเขียวหรือความคืบหน้าใดๆนะครับเกี่ยวกับมาติสเตลที่เป็นตัวสำรองให้กับบาเยิร์นในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งปกติแกก็เป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะ สำหรับมาติสเตลนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะผมเชื่อว่าตลาดซื้อขายเรื่องราวของ มาติสเตลเรื่องราวของเอ็นคุนคูเนี่ยเดี๋ยวมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ที่เหลือเนี่ยเท่าที่ดูก็มีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ นักข่าวจาก Talk Sport เนี่ยเขาพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันนะฮะเขาบอกว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยทำให้ไคฮาแวร์ตซ์ นะฮะดูเหมือนแกรดมุลเลอร์นะฮะสิ่งที่น่าหงุดหงิดเกี่ยวกับเขาก็คือเขาเป็นผู้เล่นที่ดีแล้วก็ทำสิ่งดีๆแต่ช่างเถอะครับฉันคิดว่าเขาน่าจะสามารถเป็นคนที่จบสกอร์ได้นะครับ ก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไงฮะเพราะว่าเหนื่อยใจที่จะพูดเหลือเกินสำหรับทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็ เท่าที่ดูข่าวในตอนนี้นะครับ ผมขออนุญาตไปที่ตลาดซื้อขายของทีมอื่นเพราะว่าเชลซีเนี่ยน่าจะครบแล้วนะครับ มีอิซักก็ยิงอีกแล้วนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มีรายงานจากเดวิดออนสตีนบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะ ปล่อยตัวทางมิเกลอามิรอนนะครับโดยที่ เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยได้ข้อเสนอครับประมาณ11ล้านปอนด์จากแอตแลนตายูไนเต็ดสำหรับมิเกลอามิรอนคาดว่าจะจบกันในเร็วๆนี้นะครับจริงๆแกก็มาจาก แอตแลนตายูไนเต็ดนะแต่ช่วงหลังหายไปเยอะเลยครับสำหรับทางมิเกลอามิรอนนะครับ ขณะเดียวกันครับคาริมอาเดเยมี่ที่เคยมีข่าวกับเชลซีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยมีรายงานว่านาโปลีเนี่ยพยายามจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวคาริมอาเดเยมี่มาร่วมทีมครับเพื่อแทนที่ของคาวิชาคาวรัชเคเลียนะฮะโดยที่ออปชั่นอื่นๆก็มีอเลฮานโดกานาโชมาติสเตลแล้วก็เอดอนเซโกรวานะครับก็มีมาติสเตลอยู่ในเป้าหมายด้วยนะครับ ขณะที่ฟลอเรนเพเทนเบิร์กก็บอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังจับตาดูมาตินซูเมเมนดี้ครับโดยที่อาร์เซนอลก็พยายามเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้ก็มีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลที่จับตาดูสถานการณ์ของซูเบียเมนดี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ที่เหลือก็เท่าที่ดูตอนนี้นะฮะมีถ้าเป็นจากเดอะซันอะไรพวกนี้ผมขออนุญาตข้ามแล้วกันเดอะไทมส์ครับบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยพยายามที่จะเจรจากับนอตติงแฮมฟอเรสต์เพื่อยืมตัวไทโวอโวนิยี่มาร่วมทีมนะครับขออนุญาตปิดท้ายคลิปด้วยภาพความประทับใจของน้องลิซ่านะครับที่ ไปโยนเหรียญ นะหรือมีส่วนในการโยนเหรียญเสี่ยงทายก่อนเกมครับที่อาร์เซนอลจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะฮะสำหรับศิลปินไทยที่มีส่วนร่วมกับ Premier League ครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับการที่ชาโลบากลับมาอยู่กับเชลซีคิดว่าจะประสบความสำเร็จจะได้เล่นไหมหรือสุดท้ายจะโดนปล่อยออกจากทีมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ